โอ้ยขึ้นรถคันนู้นก่อน เที่ยวโคตรร้อนเลย กูไม่
บอกแล้วไม่ต้องเอามา
กูไม่มันจะต้อง
ใครเอามาตรงนี้
กูว่าเกียร์ส่งยาวดีกว่า
จริงไม่ต้องอันนั้น
กูจะออกไปตบ
มาได้
กำลังขี่รถแบบ
มาได้
เดี๋ยวหัวเราะ
มันไปดูหมอลำอย่างนี้ได้กูว่า ได้ไหม เอาตบเกียร์ยัง ให้มันเหมือนมันเป็นเกียร์หนึ่งวะ
เออ
มาเถอะเดี๋ยวกูจะไปสตาร์ทให้ที เหี้ยเออจะ
ไปอยู่ตรงร่มๆไปเนี่ยเนี่ยหน้าเนี่ย
ถึงร้านน้ำอยู่แล้ว
เอาอะไรกันคะ
นี่นะครับเมนูครับ
ไม่ใส่ค่ะ พวกช่างไม่ต้องกินหรอก มีถั่วกินไหมน่ะ แล้วก็ชาไต้หวันไม่ใส่ไข่มุก3ค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะชิวๆค่ะ พร้อมกับต้นซากุระเนาะ
ซื้อ10ท่านจ่าย9
อันนี้6แก้วนะครับ ซื้อ10แก้วจ่าย9
แป๊บนึงนะคะ แค่มือปักไว้
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
6แก้วครับ
มาน้องมาแบบ
โปรโมชั่นนะคะซื้อ10จ่าย9ค่ะ
อันนี้129 บาท
คุณ
เชียวเอ้ย
พอแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่
พามาหาชิซุกะนะคะกับโดเรมอน
129 เหรอแพลว
ใส่ ได้แล้วนะคะ ชาไทยไข่มุกค่ะเยอะ
พอแล้วนี่ไม่เสร็จ
เยอะนะคะ เธอวันนี้มา กินน้ำนะคะ กี่แก้วเอ่ยนับดูนะจ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แก้วนะคะเยอะๆจ้า พี่น้อง